เจ้ามิ่งพูดเสร็จหันหลังกลับไปปีนขึ้นหลังคาอย่างเงียบๆ ปล่อยให้แม่บัวซอนยืนจมอยู่กับความรู้สึกของตัวเอง กับร่องรอยการสัมผัสที่ปลายมือ ความร้อนที่ไม่ได้มาจากแสงแดด แต่มันมาจากปลายสัมผัสเพียงเสี้ยววินาที มันเริ่มแผ่ซ่านเข้าไปในใจที่เย็นชานั้นแล้วค่ะ แม่บัวซอนยืนมองด้านหลังของลูกเขยตัวเอง แผ่นหลังที่เต็มไปด้วยบาดแผลชีวิต และตอนนี้ มันกำลังจะสร้างบาดแผลใหม่ในความสัมพันธ์ที่ต้องห้ามนี้ ความตึงเครียดในบ้านมันเริ่มหนักอึ้งเหมือนมีเมฆฝนมาก่อตัว แม่บัวซอนพยายามหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากับเจ้ามิ่ง แต่เหมือนโชคชะตาหรือความเหงามันตั้งใจจะผลักคนทั้งสองให้มาอยู่ใกล้กันอยู่ร่ำไป ช่วงเย็นวันนั้น ท้องฟ้ามืดครึ้มมรสุมผิดปกติ เหมือนพายุใหญ่กำลังจะมา บริเวณโรงจอดรถเจ้ามิ่งกำลังเร่งซ่อมหลังคาที่รั่วให้เสร็จก่อนฝนลงเม็ดใหญ่ แม่บัวซอนแอบมองจากหน้าต่างภายในบ้าน แม่บัวซอนยืนมองเจ้ามิ่งจากหน้าต่างห้องครัว เห็นเขากำลังเร่งตอกตะปู เหงื่อไหลซึมไปตามแผ่นหลังที่กว้างของเขา บ่นกับตัวเองพึมพำ เองก็ดีแต่ทำตัวเป็นภาระ ข้าบอกให้ทำตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ทันใดนั้น ฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก เป็นพายุฝนฟ้าคะนองที่มาแบบกระทันหัน เจ้ามิ่งอุทาน ตะโกนด้วยเสียงห้าวห้าว ฝนมาแล้ว เจ้ามิ่งรีบคว้าเครื่องมือลงจากหลังคาอย่างเร่งรีบ เสื้อยืดที่เขาใส่เปียกปอนไปหมดในเสี้ยววินาที เขายืนอยู่ใต้ชายคาโรงรถ และตัดสินใจถอดเสื้อยืดเปียกเหยียดนั้นออกทันที แม่บัวซอนที่มองอยู่ผ่านกระจกหน้าต่าง เห็นภาพนั้นเต็มสองตา แสงฟ้าผ่าที่ผ่าลงมาเป็นจังหวะ มันทำให้เธอเห็นทุกรายละเอียดของร่างกายที่ถูกสร้างขึ้นมาอย่างสมบูรณ์แบบของเจ้ามิ่ง แผ่นหลังที่เต็มไปด้วยร่องรอยของการทำงานหนัก และรอยสักที่เคยทำให้เธอกลัว ตอนนี้มันเหมือนภาพวาดที่บอกเล่าเรื่องราวชีวิตที่ลำบากยากเข็ญของเขา เสียงฝนและฟ้าร้องดังกลบทุกอย่าง แม่บัวซอนไม่สามารถละสายตาได้ พอเจ้ามิ่งหันมา สายตาของเขาประสานสบเข้ากับสายตาของแม่บัวซอนที่หน้าต่างโดยบังเอิญ เขารู้ทันทีว่าเธอเห็นเขา เจ้ามิ่งไม่ได้หลบตา เขาจ้องกลับด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า และความรู้สึกที่ไม่อาจซ่อนได้อีกต่อไป ตะโกนฝ่าเสียงฝน แม่ยาย เอาผ้าขนหนูให้หน่อยเถอะครับ เปียกหมดแล้ว แม่บัวซอนตื่นจากภวังค์ ตัวเธอเย็นเฉียบไปหมดทั้งที่หัวใจร้อนรุ่ม เธอรีบเปิดประตูหลังบ้านออกไปหาเจ้ามิ่งที่ชายคา เสียงเธอสั่น ไม่ใช่เพราะหนาวแต่เพราะอารมณ์ที่พลุ่งพล่าน นี่เอง เอานี่ผ้าเข้ามาข้างในนี่เดี๋ยวนี้ เอ็งยืนอยู่ตรงนั้นทำไม เจ้ามิ่งเดินเข้ามาใต้ชายคาที่แห้งกว่า ตัวเขาเปียกโชก ร่างกายเปลือยเปล่าท่อนบน ทุกอนูของเขาส่งผ่านความดิบ และความต้องการที่ไม่อาจปกปิดได้ ผมเพิ่งเสร็จงานครับ แม่ยายออกมาทำไมครับ ตัวจะเปียกเอาเปล่าเปล่าแม่บัวสอน เธอพยายามมองไปที่อื่น แต่มันยากเหลือเกิน เธอรู้สึกว่าอากาศมันเบาบางลงจนหายใจไม่ค่อยออก ก็เข้ามานี่ก่อนสิ เอ็งจะปล่อยให้ตัวเองป่วยหรือไง เจ้ามิ่ง เขาเดินเข้ามาใกล้เธออีกหนึ่งก้าว น้ำจากเส้นผมของเขากำลังหยดลงบนพื้น ความใกล้ชิดขนาดนี้ทำให้แม่บัวสอนต้องเงยหน้าขึ้นมองเขาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผมไม่เป็นอะไรหรอกครับ แต่ผมเห็นแม่ยาย มองผมอยู่ แม่บัวสอน หน้าเธอแดงก่ำ เธอพยายามรักษาสีหน้าให้เย็นชาที่สุด ข้า ข้าก็แค่ ดูว่าเอ็งทำงานเสร็จหรือยัง ข้าเป็นห่วงบ้านข้า เจ้ามิ่งโน้มตัวลงมาเล็กน้อย ทำให้ใบหน้าของเขายิ่งใกล้เธอมากขึ้น เสียงฝนกลบทุกอย่าง มีแต่เสียงหายใจของคนสองคน ผมรู้ว่าแม่ยายเป็นห่วงบ้าน แต่สิ่งที่แม่ยายมองเห็น มันใช่แค่หลังคาที่ซ่อมเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แม่บัวสอน ดวงตาของเธอสั่นระริก เธอไม่สามารถปฏิเสธสายตาที่ตรงไปตรงมาของเขาได้อีกต่อไป ความเหงาที่สะสมมานาน มันพังทลายลงในวินาทีนั้น เจ้ามิ่งเองนี่มันอันตรายจริงๆ เจ้ามิ่ง เสียงเขาแผ่วเบา แต่หนักแน่น เหมือนคำสารภาพที่ไม่ต้องการคำตอบ ครับ ผมมันอันตราย แต่แม่ยายก็ไม่ได้หนีไปไหนเลย เจ้ามิ่งยื่นมือที่เปียกและยาบกร้านไปข้างหน้า ไม่ได้แต่ต้อง แต่เป็นท่าทางที่สื่อความหมายทั้งหมด เหมือนกำลังขออนุญาต ขออนุญาตที่จะล้ำเส้น แม่บัวซอนหลับตาลง เธอไม่กล้าแม้แต่จะหายใจ ความเงียบที่เต็มไปด้วยเสียงฝน และหัวใจที่ส่งเสียงดังเกินกว่าจะควบคุม เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่ยอมจำนน ไม่ได้พูดว่าใช่ แต่ก็ไม่ได้พูดว่าไม่ เอ็งใจเย็น คำว่าใจเย็นใจเย็นของแม่บัวสอน ไม่ได้หมายถึงให้เขาหยุด แต่มันเป็นการร้องขอ เป็นการบอกว่าฉันกำลังจะควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว เจ้ามิ่ง เมื่อได้ยินคำนั้น เจ้ามิ่งก็รู้ความหมายทันที เขาลืมทุกกฎเกณฑ์ เขาค่อยๆก้าวเข้ามาชิด จนร่างกายของคนทั้งสองแทบจะแนบชิดกัน ไอร้อนจากร่างกายของเขาปะทะเข้ากับความสับสนของแม่บัวสอน ท่ามกลางเสียงฝนที่ตกกระหน่ำ ไม่มีคำพูดใดๆอีก มีเพียงความรู้สึก ความปรารถนา ที่ถูกกดทับมานาน และตอนนี้มันได้ระเบิดออกมา เป็นความเงียบที่ดังที่สุด ในหัวใจของคนทั้งสอง ในห้วงเวลาที่ไร้คำพูด ท่ามกลางไอร้อนจากเจ้ามิ่งและความสับสนที่เปียกปอนของแม่บัวสอน ร่างกายของคนทั้งสองแทบจะแนบชิดกัน หายใจรดกัน ความยับยั้งชั่งใจที่สั่งสมมาตลอดชีวิตของแม่บัวสอนกำลังจะพังทลายลงในวินาทีนั้น เจ้ามิ่งยื่นมือที่เปียกและอย่าบกร้าน เขาค่อยๆเอื้อมมือไปข้างหลัง เหมือนจะโอบเอวที่เปียกปอนของแม่ยาย เพื่อรั้งเธอเข้ามาในอ้อมกอดที่ต้องห้าม เสียงแหบพร่าของเจ้ามิ่งแผ่วเบาจนแทบไม่ได้ยิน แม่ยาย ผมจะขอเคียงข้างแม่ยายได้ไหม แม่บัวสอนหลับตาลง ยอมจำนน น้ำตาอุ่นๆหยดลงมาผสมกับหยดฝนที่กระเซ็น เธอกำลังจะพิงศีรษะลงบนไหล่ของเขา เสียงสั่นเครือ ข้า ข้าเหงาเหลือเกิน ในเสี้ยววินาทีที่ความรู้สึกกำลังจะนำไปสู่การกระทำที่ไม่มีวันหวนกลับ ทันใดนั้นเสียงกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ที่ถูกลากกระแทกพื้นไม้เปียกๆ ทั้งแม่บัวสอนและเจ้ามิ่งต่างผงะออกจากกันอย่างรวดเร็ว เหมือนถูกน้ำเย็นสาดใส่ พวกเขามองไปยังต้นเสียงนั้น เป็นน้องแก้วลูกสาวของแม่บัวสอนและภรรยาของมิ่งยืนอยู่ตรงประตู ตัวเธอเปียกปอนยิ่งกว่าคนทั้งสอง ใบหน้าซีดขาว ดวงตาแดงก่ำและมีน้ำตานองหน้า เธอไม่ได้มองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ เพราะมุมของเสาบังไว้พอดี เธอมองตรงมาที่คนทั้งสองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เจ้ามิ่งตกใจจนพูดไม่ออก สระแอแก้ว ทำไม ทำไมกลับมา สัญญาจ้างยังไม่หมดไม่ใช่เหรอ เสียงแก้วพูดแบบหมดแรง แต่หนักแน่นด้วยความเจ็บปวด เธอแทบจะทรุดตัวลงกับพื้น แม่บัวซอนรีบวิ่งเข้าไปหาลูกสาวทันที ลืมความผิดบาปเมื่อครู่ไปหมดสิ้น นี่แก้ว เกิดอะไรขึ้นลูก ทำไมสภาพเป็นอย่างนี้ ทำไมไม่โทรบอกแม่ พอแก้ว เมื่อเห็นแม่ น้ำตาของแก้วก็ทะลักออกมาอย่างควบคุมไม่ได้ เธอโผล่เข้ากอดแม่ทั้งที่ตัวเปียกปอน เธอพยายามจะพูด แต่เสียงสะอื้นมันหนักเกินไป คือ แม่ แม่จ๋า หนูไม่มีที่ไปแล้วแม่ เจ้ามิ่งเดินเข้ามาใกล้ด้วยความเป็นห่วง แต่ก็ยังมีความหวาดระแวงในสายตา นี่แก้วเกิดอะไรขึ้น พูดมาสิ ใครทำอะไรเธอ แก้วผละออกจากแม่ เธอจ้องหน้าเจ้ามิ่งด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเสียใจ ไม่ใช่ความโกรธ สัญญาที่ไอเอเจนต์มันหลอกหนูไปนะ มันไม่ใช่สัญญาทำงานที่ดีงามอย่างที่มันว่าเลย แม่บัวซอนตกใจสุดขีด อะไรนะ หนูแก้ว ลูกว่าไงนะแก้ว เสียงแก้วขาดห่วง เธอส่ายหน้าอย่างอ่อนแรง มัน มันคือสัญญาขายตัว ขายหนูไปให้พวกคนรวยที่ต่างประเทศ หนูรู้ตัวทันก่อนที่จะถึงวันนั้น หนูยอมทิ้งทุกอย่าง หนีออกมา วิ่งหนีออกมา จนได้ไปเจอตำรวจเขาจึงส่งหนูกลับบ้าน หนูไม่เหลืออะไรแล้ว แม่บัวซอนถึงกับเขาทรุด เจ้ามิ่งยืนนิ่งราวกับถูกสาป ใบหน้าของเขาซีดเผือด ไม่ใช่เพราะกลัวถูกจับได้ แต่เพราะความตกใจและความสงสารภรรยาที่ต้องเจอเรื่องเลวร้ายขนาดนี้ เสียงเจ้ามิ่งเปลี่ยนเป็นความเดือดดาล แต่ไม่ได้พุ่งเป้าไปที่ใคร มันพุ่งเป้าไปที่โชคชะตา ไอ้ระยำ ไอ้พวกชั่ว มาทำเรื่องแบบนี้ได้ยังไง แม่บัวซอนโผล่เข้าไปกอดลูกสาวแน่น เธอไม่ได้มองเจ้ามิ่งอีกเลย ในสายตาเธอตอนนี้ มีแต่ลูกสาวที่น่าสงสาร เสียงคร่ำครวญ ลูก ลูกแม่ กลับมาแล้วดีแล้วลูก กลับมาถึงบ้านเราแล้ว แม่จะไม่มีวันให้ใครมาทำร้ายลูกได้อีกแล้ว เจ้ามิ่งยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น มือที่เคยเกือบจะโอบกอดแม่ยาย ตอนนี้มันกำแน่นอยู่ข้างลำตัว เขาได้แต่ยืนมองสองแม่ลูกกอดกันร้องไห้ ความปรารถนาอันเร่าร้อนที่เพิ่งเกิดขึ้น มันถูกแช่แข็งด้วยความจริงอันโหดร้าย และความรู้สึกผิดที่ไม่อาจแก้ไขได้ พายุฝนที่ว่าแรง ก็ยังไม่เท่าพายุชีวิตที่พัดพาหนูแก้วกลับมาในจังหวะที่หัวใจของคนในบ้านกำลังวุ่นวายที่สุด ความลับที่เกือบจะก่อตัว ตอนนี้มันถูกความเศร้าและความเจ็บปวดของคนที่รัก เข้ามาขัดขวางและปกคลุมเอาไว้ ไม่มีใครพูดอะไรถึงสิ่งที่เกือบจะเกิดขึ้น เพราะสิ่งที่แก้วต้องเจอ มันใหญ่หลวงเกินกว่าจะนึกถึงความผิดบาปของคนอื่นได้แล้ว หลังจากที่แก้วเล่าเรื่องราวที่แสนโหดร้ายของเธอ ความตึงเครียดและไอร้อนที่เคยปกคลุมบ้านก็หายไปหมดสิ้น ถูกแทนที่ด้วยความเย็นเยือกของความรู้สึกผิด และความจริงที่ว่า พวกเขาทั้งคู่กำลังทำบาป ในขณะที่ลูกสาวและภรรยาต้องเผชิญกับนรกบนดินเพียงลำพัง แม่บัวซอนและเจ้ามิ่งไม่ได้มองหน้ากันอีกเลยในคืนนั้น และไม่เคยเอ่ยถึงเหตุการณ์ใต้ชายคาโรงรถนั้นอีกเลย หนึ่งสัปดาห์ต่อมาเจ้ามิ่งกำลังนั่งอยู่ริมคลองกับแม่บัวสอน แก้วนอนหลับพักผ่อนอยู่ในบ้าน เสียงเจ้ามิ่งทุ้มต่ำและจริงจัง เขามองไปยังคลองที่มืดมิด แม่ยาย คือผม ผมขอโทษสำหรับทุกเรื่อง แม่บัวซอนมองไปที่ลูกเขย สายตาของเธอไม่มีความโกรธแล้ว มีเพียงความเศร้าและความเข้าใจ เธอยื่นมือไปแตะไหล่ของเจ้ามิ่งเบาๆ เป็นการสัมผัสที่บริสุทธิ์ เต็มไปด้วยมิตรภาพ ข้าก็เหมือนกัน ข้าก็ต้องขอโทษด้วย เจ้ามิ่ง เขารับรู้ถึงสัมผัสของแม่ยาย และยอมรับมันอย่างสงบ ไม่มีความปรารถนาที่ซ่อนเร้นแล้ว ผม ผมจะไม่พูดถึงมันอีกครับแม่ยาย แก้วเสียใจหนักมาก เธอต้องเข้มแข็ง และผมต้องอยู่ข้างเธอ แม่บัวสอนพยักหน้าตอบรับ แสงจากเสาไฟริมคลองส่องให้เห็นรอยยิ้มที่อ่อนโยนของเธอ ใช่แล้ว ลูกแก้วต้องการกำลังใจเราทั้งสองคน ความเหงานะ มันฆ่าใครไม่ได้หรอก แต่ความรู้สึกผิดบาปเนี่ย มันจะกัดกินเราไปตลอดชีวิตเลยนะเองว่าไหม คำพูดของแม่บัวสอนนั้นแสนจะเฉียบคม มันเป็นเหมือนการตอกฝาโลงให้กับความสัมพันธ์ที่ต้องห้ามนั้นอย่างเด็ดขาด เจ้ามิ่งและแม่บัวสอนได้ตัดสินใจเลือกความถูกต้อง เลือกที่จะดูแลคนที่พวกเขารัก และเลือกที่จะเก็บความปรารถนาเร่าร้อนนั้นไว้เบื้องหลัง เพื่อแลกกับมิตรภาพที่แข็งแกร่ง ที่ถูกสร้างขึ้นมาจากความเข้าใจที่ลึกซึ้ง เจ้ามิ่ง เขาลุกขึ้นยืน หันมายิ้มให้แม่ยายอย่างจริงใจ ถ้าอย่างนั้น ผมขอไปชงโอวัลตินให้แม่ยายกับแก้วก่อนนะครับ อากาศเริ่มเย็นแล้ว แม่บัวสอน เธอยิ้มตอบอย่างมีความสุข เป็นรอยยิ้มที่แท้จริงในรอบหลายปี ขอบใจมากนะเจ้ามิ่ง เรื่องราวความปรารถนาที่ต้องห้ามในบ้านริมคลองจึงจบลงแบบนี้ มันอาจจะไม่ใช่ฉากจบแบบที่บางคนคาดหวัง แต่ในชีวิตจริง บางครั้งความรักและความปรารถนา ก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับความรับผิดชอบ และความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ความสัมพันธ์ทางกายอาจถูกยุติ แต่ความเข้าใจกันระหว่างคนสองคน มันได้เปลี่ยนจากความใคร่เป็นความผูกพันที่มีเกียรติแทนแล้ว ขอบคุณที่รับฟัง เรื่องราวร้อนแรงของ แม่ยายบัวซอนกับเจ้ามิ่งลูกเขยนะคะ ถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดถูกใจและติดตาม เพื่อไม่พลาดตอนต่อไป แล้วเจอกันใหม่ ตอนหน้าอยากฟังแนวไหนอีก เม้นบอกกันได้เลยจ้าแอดมินรักคุณผู้ฟัง